พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 22 กันยายน 2563 นะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะและทุกๆกำลังใจ ตอนนี้นะคะโนอึลก็ได้จากเราไปแล้วและดอลฟินก็ไม่เข้าไทยนะคะน่าเสียดายมากๆเพราะว่าดอลฟินอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแต่ในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะรอดูพายุลูกใหม่กันค่ะถ้าพายุลูกนี้ได้เข้ามาที่ฟิลิปปินส์นะคะและผ่านทะเลจีนใต้มาลูกนี้ละค่ะจะเป็นตัวชี้ชะตาว่ามีผลต่อประเทศไทยไหมนะคะก็ต้องรอดูและติดตามกันต่อไปนะคะมาฟังพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้ประเทศไทยในช่วงนี้นะคะมีฝนลดลงค่ะแต่พรุ่งนี้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะเรามาดูพยากรณ์ตามภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์และตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสจังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอเมืองไม่มีฝนค่ะมีเมฆบางส่วนอำเภอบางกระทุ่มไม่มีฝนมีเมฆบางส่วนเช่นเดียวกันนะคะอำเภอบางระกำมีฝนโปรยช่วง 4 โมงเย็นปริมาณฝน 0.7 มิลลิเมตรค่ะอำเภอนครไทยฝนโปรยช่วงเช้านะคะปริมาณฝน 0.2 มิลลิเมตรและฝนเล็กน้อยถึงหนักนะคะช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มปริมาณฝน 4.2 มิลลิเมตรค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอำเภอชนแดนฝนโปรยนะคะช่วงเที่ยงจนถึง 6 โมงเย็นปริมาณฝน 0.9 มิลลิเมตรอำเภอหล่มสักฝนหนักช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะปริมาณฝน 7.8 มิลลิเมตรค่ะอำเภอเมืองฝนโปรยนะคะช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นปริมาณฝนนะคะ 0.8 มิลลิเมตรและช่วงหลัง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะฝนโปรยด้วยเช่นกันค่ะปริมาณฝน 1.1 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอบึงสามพันฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นปริมาณฝน 1.6 มิลลิเมตรและช่วงหลัง2ทุ่มนะคะเป็นต้นไปฝนหนักค่ะปริมาณฝน 6.8 มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะปริมาณฝนนะคะ 1.2 มิลลิเมตรค่ะและอีกช่วงหนึ่งนะคะฝนโปรยค่ะช่วง3ทุ่มเป็นต้นไปปริมาณฝน 0.8 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนสังนะคะไม่มีฝนค่ะมีเมฆมากถ้าดูปริมาณฝนนะคะ 0.1 มิลลิเมตรแทบจะไม่มีเลยนะคะอำเภอศรีบุญเรืองมีเมฆบางส่วนค่ะ มีฝนเล็กน้อยช่วงเกือบเที่ยงคืนนะคะปริมาณฝน 3.8 มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองฝนโปรยนะคะช่วง9โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะปริมาณฝน 0.8 มิลลิเมตรและช่วงหลัง6โมงเย็นฝนหนักนะคะปริมาณฝน 2.9 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอประโคนชัยฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเช้าถึงบ่ายๆค่ะปริมาณฝน 0.8 มิลลิเมตรและช่วงหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนหนักปริมาณฝน 3.4 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่อำเภอหนองหงส์นะคะฝนหนักเบาสลับกันไปค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายๆนะคะปริมาณฝน 3.8 มิลลิเมตร และช่วงหลัง6โมงเย็นฝนหนักปริมาณฝน 5.8 มิลลิเมตรเลยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะอำเภอเมืองฝนโปรยช่วง9โมงเช้าถึงเที่ยงค่ะปริมาณฝน 0.2 มิลลิเมตรน้อยมากนะคะและอีกช่วงหนึ่งช่วงหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะฝนหนักปริมาณฝน 7.9 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนสูงฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะปริมาณฝน 2.0 มิลลิเมตรและช่วงหลัง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะฝนหนักค่ะปริมาณฝน 11.1 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอโนนไทยฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเช้าถึง6โมงเย็นปริมาณฝน 1.6 มิลลิเมตร และช่วงหลัง6โมงเย็นนะคะ ประมาณช่วง2ทุ่มถึงเที่ยงคืนฝนหนักค่ะปริมาณฝน 17.3 มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อำเภอเมืองฝนปอยค่ะ ช่วงเช้าถึงเที่ยง ปริมาณฝน 1.0 มิลลิเมตรค่ะ และฝนหนักช่วง 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ปริมาณฝน 12.1 มิลลิเมตร อำเภอบางบานค่ะ ฝนเล็กน้อยนะคะ ช่วงเช้าถึงเที่ยง ปริมาณฝน 0.9 มิลลิเมตรค่ะ และอีกช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงบ่ายๆ ปริมาณฝน 0.6 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนช่วงมืดๆนะคะ ฝนหนักปริมาณฝน 10.3 มิลลิเมตร อำเภอผักไห่ฝนปรอยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน 0.7 มิลลิเมตรค่ะ และช่วง 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝน 12.8 มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดสระบุรี อำเภอเมืองนะคะ ฝนปรอยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 0.6 มิลลิเมตร ช่วงหลัง 6 โมงเย็นนะคะ ถึงเที่ยงคืน ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝน 6.7 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็อำเภอแก่งคอย ฝนหนักนะคะ ช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝน 9.0 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอพระพุทธบาท ฝนหนักนะคะ ช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน แล้วก็ปริมาณฝนนะคะ 6.4 มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึงเที่ยงค่ะ ปริมาณฝน 0.6 มิลลิเมตร และช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน 3.8 มิลลิเมตรค่ะ และฝนเล็กน้อยช่วงหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ปริมาณฝน 4.4 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลนะคะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรเลยค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนนะคะ 1.4 มิลลิเมตรค่ะอำเภอหลังสวนฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นด้วยเช่นกันนะคะ ปริมาณฝน 1.3 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่อำเภอปะทิวนั้นนะคะ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 2.6 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงานะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นมากกว่า 2 เมตรค่ะ จังหวัดกระบี่นะคะอำเภออ่าวลึกฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 2.5 มิลลิเมตรอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นเช่นกันนะคะ ปริมาณฝน 2.7 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอคลองท่อม ฝนหนักนะคะช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 4.8 มิลลิเมตรค่ะ และช่วงหลัง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ฝนโปรยค่ะ ปริมาณฝน 0.7 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ กรุงเทพนะคะ บริเวณที่นุ้ยอยู่ตอนนี้นะคะ ฝนกำลังตกเลยค่ะ ฝนโปรยนะคะกำลังคิดอยู่ว่า ฉันจะไปทำงานยังไงเนี่ย โอเคค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะอำเภอเมือง ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 1 มิลลิเมตรค่ะ และช่วงหลัง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝน 11.1 มิลลิเมตรค่ะอำเภอพระประแดง ฝนหนักช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ปริมาณฝน 9.9 มิลลิเมตรค่ะอำเภอบางพลี ฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 5.3 มิลลิเมตรนะคะ และช่วงหลัง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝน 13.4 มิลลิเมตรค่ะ และช่วงเช้านะคะ อาจมีฝนปรอยๆค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 นะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ